สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาพูดคุยและเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมของอำเภอทับสแกนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ โอกาสที่ดีนะคะ ที่เรามาพบพระอาจารย์พระครูวินัยธรเสรีอัตตสาโรค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านประวัติศาสตร์ของท้องถิ่นอำเภอทับสแกนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยและเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ
ทับสแกเราก็ถ้าพูดถึงประวัติศาสตร์ก็ยกได้ประมาณสักสามด้าน ก็ด้านด้านด้านศาสนา ด้านประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็เรื่องของอาชีพอย่างเช่นถ้าเป็นอาชีพเราก็จะมีเรื่องของอาชีพของสมัยก่อนเราก็จะมีเรื่องของการทำนา อาชีพทำนาก็หายไปลูกหายไป หายไปเยอะเลย ทับสแกเราก็มีเรื่องเด่นก็คือเรื่องมะพร้าว แล้วก็อีกอาชีพหนึ่งที่เป็นอาชีพหลักของบ้านเราก็คืออาชีพประมงถ้าเราย้อนไปในประวัติศาสตร์ก็ สมัยก่อนทับสแกบ้านเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นอ่าวหรือเป็นที่มีสะพานปลา ต้องสองสะพานสมัยก่อนก็จะมีการค้าขายอะไรพวกนี้เยอะแยะมากมายเลยเราจับปลาอะไรกันสมัยก่อนในยุคที่รุ่งเรืองในด้านการท่องเที่ยวเราก็จะมีหลายอย่างอย่างเช่นวัดทุ่งประดู่ เป็นวัดสวยงามเป็นวัดอันซีน ได้เป็นวัดที่สวยงามอันนี้ก็เป็นประวัติเบื้องต้นย่อๆง่ายๆ
ขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์มากๆนะคะ ที่มาให้เกี่ยวความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอำเภอทับสแกค่ะ ขอบคุณมาก ต่อมานะคะ เราจะได้ไปเรียนรู้เกี่ยวกับประวัติความเป็นมาที่มีชื่อเสียงที่สุดในอำเภอทับสแกค่ะ ก็คืออาชีพการทำสวนมะพร้าว วันนี้เรามาอยู่ที่สวนลุงบูนกันนะคะ
ครับคำว่ามะพร้าวเป็นเศรษฐกิจของชาวอำเภอทับสแก โดยสามารถเอามาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ได้หลายๆอย่างนะครับ สุดท้ายแล้วมะพร้าวทับสแกได้จดเป็น จี ไอ จี ไอ หมายความว่าเป็นพืชอัตลักษณ์ของพื้นถิ่นนะครับ ตามภูมิศาสตร์ ก็เป็นมะพร้าวที่ ลูกใหญ่ เนื้อหนากะลาบาง ความเข้มข้นของกะทิสูง ก็ตรงนี้ มันเป็นเอกลักษณ์ของมะพร้าวทับสแก
ก็ขอขอบคุณลุงบูนมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการทำสวนมะพร้าวในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนรู้วิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวนะคะ จากคุณลุงสายันค่ะ
ความเป็นมาก็คือ ผมก็สืบทอดมาจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ ราวๆพศสองพันห้าร้อยห้า <coughs> ต่อมาก็ เลิกกันหมด พอตาสูงขึ้นอายุมากขึ้น ก็มีผมนี่แหละสืบทอดอยู่คนเดียว
พวกเราสภานักเรียนโรงเรียนทับสแกวิทยา ขอร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสืบสานเล่าขานอดีตในโครงการ TSC The Best History สืบสานสร้างสรรค์แบ่งปันอดีตขอบคุณครับ